โอเคนะครับก็สวัสดีผู้นำ V Team Together We Can รวมกันเราทำได้นะครับ เช้าวันนี้ตรงกับเช้าวันอังคารที่ 6 นะครับเมษายน 2564 นะครับ ก็ขอเริ่มต้นด้วยปณิธานของบริษัท Nu Skin ก่อนนะครับปณิธานของบริษัท Nu Skin มีว่าเราคือพลังความดี เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้คนให้ดีขึ้น ด้วยโอกาสทางธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ด้วยผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่เหนือชั้น และด้วยวัฒนธรรมการช่วยเหลือกันนะครับแล้ว V Team ของเราคือใครนะครับ V Team ของเราคือทีมงานที่มีความเป็นมืออาชีพ ในการที่จะช่วยสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจ Nu Skin ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับขอให้ทุกท่านมั่นใจนะครับว่าเรามีระบบที่ยอดเยี่ยมนะครับ เรามีทีมงานที่สุดยอดนะครับ ที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจนี้นะครับวัฒนธรรมของทีมเราประกอบด้วย4ข้อ1นนะครับข้อแรกคือเรื่องของคำพูดครับเราต้องฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่มีพูดแต่เรื่องดีๆนะครับพูดแต่เรื่องบวกๆไม่พูดลบไม่พูดยุยงหรือว่าพูดนินทาว่าร้ายคนอื่นนะครับข้อที่2คือเรื่องของความคิดครับ เราต้องฝึกให้เป็นคนที่มีความคิดแต่ด้านดีๆคิดแต่ด้านบวกๆคิดดีในทุกๆด้านคิดดีในทุกๆทิศ เพราะทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานะครับไม่มีอะไรที่ดีหรือไม่ดีครับอยู่ที่วันนี้ เราตีความกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราอย่างไรบ้าง ข้อที่3คือเรื่องของความรู้สึกครับเราต้องฝึกให้เป็นคนที่มีความรู้สึกขอบคุณนะครับ เห็นคุณค่าภาษาอังกฤษก็จะว่า gratitude ถ้าเรามีความรู้สึกแบบนี้นะครับเราจะมีแต่ โลกภายในที่สดชื่นสดใสอย่างแน่นอนครับเพราะความรู้สึกขอบคุณเห็นคุณค่ามันเป็นพลังงานด้านดีๆอยู่แล้วนะครับข้อที่4เรื่องของคู่ครองครับเราก็ต้องฝึกให้เป็นคนที่มีคุณสมบัติความซื่อสัตย์ครับซึ่งคุณสมบัติความซื่อสัตย์เนี่ย เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ช่วยให้เราทุกคนประสบความสำเร็จได้ครับ มองเรื่องของเงินเราจะไม่มีการยืมเงินยืมยอดกันนะครับ พิชิตบล็อกต่อสัปดาห์นะครับวันนี้วันที่6แล้วเกือบจะ1สัปดาห์นะครับวันพรุ่งนี้คือวันที่7คือ1สัปดาห์เต็มๆครับเราลองสำรวจคะแนนเรานะครับเราตอนนี้เราเช็คคะแนนองค์กรได้แล้วนะครับว่าเราเนี่ยเข้าใกล้500คะแนนแล้วหรือยังนะครับถ้ายังไม่ใกล้หน้าที่ของเราคือต้องเร่งแล้วนะครับเพื่อจะทำให้เขาเรียกว่าทำงานอย่างสม่ำเสมอ คือทำให้เราไม่ต้องไปทำงานหนักในตอนปลายเดือนนะครับเรามาตั้งเป้าในการปิดยอดทุกๆสัปดาห์กันนะครับแต่ว่าการปิดยอดทุกๆสัปดาห์ในแต่ละบล็อกเนี่ยมันแค่การอยู่รอดเท่านั้นนะครับมันไม่สามารถทำให้เราอยู่รวยแล้วก็อยู่อย่างประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้เลย การที่วันนี้เราจะอยู่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนครับเราทุกคนจะต้องโฟกัส4สิ่งนี้ไปพร้อมๆกันนะครับอันที่1หา LOI ใหม่ในทุกๆเดือนนะครับ โฟกัสที่2 LOI เลยนะครับ LOI ใหม่นะครับจะเกิดได้ยังไงต้องเกิดจากการ recruit นะครับวันนี้เราก็ต้องฝึกทักษะในการ recruit ให้เป็นนะครับหรือถ้าใครยังไม่เป็นสำหรับคนใหม่ๆนะครับก็สามารถชวนคน เข้ามาฟังโอกาสธุรกิจต่างๆที่ระบบเรามีจัดให้ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการผ่อนแรง หรือนัดนะครับทำให้นัดเพื่อให้ upline เข้ามาช่วยนำเสนอได้ครับอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับเป็นสิ่งสำคัญ เราจะต้องเปิดปากเปิดร้านตัวเองก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เปิดปากเปิดร้านตัวเองเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะได้นัดครับฉะนั้นอันแรกที่สำคัญคือเราฝึก ชวนคนให้เก่งก่อนนะครับ inviting นั่นเอง 2ครับมี AO 3,000 คะแนนขึ้นไป ตรงนี้จะเป็นฐานคะแนนลูกค้าประจำครับ AO ย่อมาจาก Automatic Reorder เป็นการสั่งซื้อซ้ำอัตโนมัติ ทุกๆธุรกิจเนี่ยต้องการลูกค้าประจำเห็นด้วยครับ ฉะนั้น Nu Skin ก็ต้องการลูกค้าประจำเหมือนกันครับ การที่วันนี้เรามีฐานคะแนนลูกค้า AO เยอะๆ มันคือการที่เรามีลูกค้าประจำครับ แล้วเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องคะแนนเลยในทุกๆเดือน จะดีไหมถ้าวันนี้เราทุกเดือนเรามั่นใจเลยว่าเรามีคะแนนเกิน 3,000 คะแนนแน่นอนนะครับ ถ้าอยากมีอย่างนั้นอยากมั่นใจอย่างนั้น ก็สร้าง AO กันนะครับ 3 ครับนะครับโฟกัสที่ 10,000 GV เพราะ 10,000 GV เนี่ยจะนำมาซึ่ง รายได้ 6 หลักอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญ 10,000 GV เนี่ย จะมาจากการขายของอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ การที่จะมา 10,000 GV ต้องมี ROI แน่นอนนะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่จะทำให้เราทุกคน ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้นะครับงั้นเราก็โฟกัสไปด้วยกัน แล้วก็ข้อที่ 4 ครับ พิชิตทริปให้ได้นะครับ การที่จะพิชิตทริปได้เนี่ย คือการที่เรามีองค์กร คือเราสร้าง BR ขึ้นมานะครับ แล้วซึ่งการสร้าง BR เนี่ยเป็น หัวใจสำคัญที่เราทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจ Nu Skin อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นโฟกัส 4 สิ่งนี้นะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยสำเร็จได้อย่างยั่งยืนมั่นคงนะครับ แล้วก็อันนี้คือภาพสรุปนะครับของการที่ตอนนี้สิ่งที่เราโฟกัสคือ เป็น star สร้าง star ขยาย star นะครับ เป็น star สร้าง star ขยาย star star เกิดจากอะไรครับ เราโฟกัสที่เราจะสร้าง BR ติดตัวเราอย่างน้อย 4 คนนะครับ แล้วเราก็ช่วยให้คนที่ติดตัวเราเนี่ยเป็น star ได้เหมือนเรานะครับ แล้วเราก็จะมีการเลียนแบบลอกเลียนแบบ Copy หรือว่า Duplicate กันไปแบบนี้นะครับ ถ้าองค์กรเรา Duplicate กันได้แบบนี้นะครับ รับรองได้ว่า องค์กรทุกคนประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับ และนี่คือ Roadmap to Success นะครับ Roadmap to Success วันนี้ใครยังไม่เป็น BR นะครับ ยื่น ROI และเป็น BR ให้ไวที่สุด ยิ่งตอนนี้ครับบริษัทมีโปรแกรม BR Fast Track นะครับ BR Fast Track ที่จะช่วยให้คนเนี่ย สามารถ ปิด BR ได้เร็วที่สุดตั้งแต่บริษัทเคยเปิดมาเลยนะครับ ไม่มีอะไรที่ทำง่ายขนาดนี้แล้ว ปกติต้องทำ 6,000 คะแนนนะครับ ดีลองมาหน่อย เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาทำ 3,000 คะแนนนะครับ 3,000 คะแนน ซึ่ง ตอนนี้เหลือแค่ 2,000 คะแนนนั่นนะครับ BR Fast Track 2,000 คะแนน ฉะนั้นโฟกัสให้เป็น BR ให้ไวที่สุดครับ ใครเป็น BR แล้วขยับตำแหน่งให้เป็น Ruby ให้ได้นะครับ Ruby คือรายได้เฉลี่ย หลักแสนต่อเดือนนะครับ แล้วก็ใครเป็น Ruby แล้วก็เป็น Blue Diamond ต่อนะครับ Blue Diamond แล้วก็ Team Elite ผมเชื่อว่าทุกคนต้องการตำแหน่ง Team Elite อย่างแน่นอนเห็นด้วยไหมครับครับ Team Elite จะทำให้เราเนี่ยมี Passive Income อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในทุกๆเช้าวันอังคารนะครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ success formula สูตรแห่งความสำเร็จนะครับ สูตรแห่งความสำเร็จประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ สูตรแห่งความสำเร็จประกอบด้วย 5 ข้อนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราทุกคนเนี่ย เอา 5 ข้อนี้ไปใช้กับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทุกเรื่องเลยนะครับ 1 Dream ความฝันครับ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ความฝันก่อน เราต้องมีความ ทะเยอทะยานนะครับ อยากได้อยากเป็นอยากมีก่อน นั่นคือความฝันครับ อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ พอมีความฝันเสร็จเราก็ต้องตั้งเป้าหมายด้วยนะครับ การตั้งเป้าหมายเนี่ย คือต้องถูกความฝันเนี่ยจะต้องถูกเขียนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษร มีแผนการรองรับชัดเจน และที่สำคัญกว่านั้นก็คือมีกำหนดเสร็จด้วยนะครับเขาบอกเป้าหมายที่ดีเนี่ยนะครับ เราจะไม่ต้องเปลี่ยนเป้าหมายครับ แต่เราจะเปลี่ยนวิธีการ เราอยากได้ เป้าหมายนะครับ เราปักธงไว้เลยนะครับว่าเราอยากได้อะไร หน้าที่ของเราคือเปลี่ยนแปลงวิธีการนะครับ พัฒนาตัวเอง เพื่อให้ได้เป้าหมายนั้น 3ครับสร้างความเชื่อ สร้างความเชื่อให้กับตัวเราเองนะครับ ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่จะต้องประสบความสำเร็จ เราเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถเป็นคนเก่ง ประสบความสำเร็จได้นะครับ นี่คือความเชื่อที่สำคัญที่สุด ใครก็แล้วแต่นะครับ เป็นหมื่นเป็นล้านคนเนี่ย ไม่เชื่อว่าเราจะทำได้ แต่มีเพียงคนเดียวเชื่อว่าเราทำได้คือตัวเรานี่แหละครับ เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าต่อให้คนทั้งโลกนะครับ กี่ร้อยกี่พันล้านคน เชื่อว่าเราทำได้ แต่มีเพียงคนเดียว ไม่เชื่อตัวเองว่าเราจะทำได้ เราก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะครับ 4การลงมือทำครับนะครับ ทุกอย่างจำปราศจากผลลัพธ์โดยสิ้นเชิง ถ้าปราศจากการลงมือทำนะครับ 5 การพัฒนาตัวเองสู่ความเป็นผู้นำครับนี่คือหัวใจสำคัญของการที่เราจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องครับ วันนี้เราตื่นมาเรามีความฝันมีเป้าหมายแล้วหรือยังนะครับ มีแล้วเติมความเชื่อของตัวเองนะครับ แล้วก็ออกไปลงมือทำครับ ลงมือทำถึงจะเกิดผลลัพธ์ แล้วก็พัฒนาตัวเองครับ เมื่อเราพัฒนาตัวเองเราเก่งขึ้น เราทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ผลลัพธ์ก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ และนี่คือสมการสรุปของ Success Formula เลยนะครับ โลกภายในสร้างโลกภายนอกเสมอครับ โลกภายนอกคือผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ได้แก่อะไรบ้าง เงินในบัญชีนะครับ สุขภาพ ความสัมพันธ์ นะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ เขาเรียกว่าโลกภายนอกครับเพราะโลกภายนอกจะเกิดจากโลกภายในเสมอ ทุกๆคนเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน นะครับ เราวันนี้เราต้องเริ่มเปลี่ยนจากความคิดหรือโลกภายในของเราก่อนครับ โลกความคิดโลกภายในได้แก่อะไรบ้าง ความคิด อารมณ์ ความรู้สึก ความเชื่อ ทัศนคติ พวกนี้คือโลกภายในด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนโลกภายในได้ การกระทำของเราจะเปลี่ยน และเมื่อการกระทำของเราเปลี่ยน ผลลัพธ์เราเปลี่ยนอย่างแน่นอนนะครับ โอเค นะครับและในวันนี้นะครับผมจะมาแบ่งปันนะครับ5ทัศนคติของคนที่เป็นสุดยอดนักขายระดับโลกว่าเขามีทัศนคติแบบไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย การขายนะครับเป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญมากๆผมบอกได้เลยว่าใครก็ตามในโลกนี้นะครับที่อยากจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนสายงานไหนอาชีพไหนถ้าอยากจะประสบความสำเร็จนะครับในชีวิตเนี่ย จะต้องมีทักษะการขายให้ได้ นะครับจะมีทักษะการขายให้ได้นะครับ ทักษะการขายจริงๆมันคือการโน้มน้าวนะครับมันคือการโน้มน้าว สื่อสารสิ่งใดก็ได้นะครับให้มีคน เชื่อเราให้มีคนเห็นความสำคัญนะครับเราก็ซื้อสินค้าและบริการของเราไปใช้ หรือว่าชักชวนใครให้มาเป็นแนวร่วมในการทำอะไรบางอย่าง นั่นคือการขายด้วยกันทั้งสิ้นนะครับแม้แต่ประธานาธิบดีสหรัฐนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลหมายเลขหนึ่งของโลกนะครับเป็นคนที่สำคัญที่สุดของโลก ก็มีเป็นนักขายที่ยอดเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าเขาขายอะไรครับ เขาก็ต้องขายตัวเองถูกไหมครับขายนโยบายปราศัยหาเสียงต่างๆนั่นคืองานขายด้วยกันทั้งสิ้นแล้วลองมาดูครับว่า5ทัศนคติที่นักขายระดับโลกที่เขามีกันเนี่ยนะครับเขาทำกันยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับข้อแรกครับ นักขายที่ประสบความสำเร็จระดับโลกครับ no blame ไม่บ่นครับนะครับ เขาจะไม่บ่น แน่นอนครับนะครับหลายๆคนอาจจะบอกว่าก็เศรษฐกิจไม่ดีมีโควิดต่างๆนะครับทำให้ขายไม่ได้ขายยากโอ้ยสินค้าราคาแพง อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับโปรโมชั่นบริษัทไม่ดีเลยทำไมบริษัทไม่ออกโปรโมชั่นดีกว่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่ผมพูดไปมันคือเป็นคำบ่นด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเป็นคำบ่นด้วยกันทั้งสิ้นซึ่งเขาบอกว่าจริงๆเหตุการณ์พวกนั้นน่ะ ถามว่ามันอาจจะมีผลกระทบทำให้ยอดขาย drop ไปไหมก็อาจจะมีได้นะครับแต่สิ่งสำคัญ ไม่ได้อยู่ในสิ่งเหล่านั้นครับ อันนั้นคือปัจจัยภายนอกด้วยกันทั้งสิ้น นะครับสิ่งที่เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จเลยเนี่ยมันคือตัวเราด้วย 100% ครับนะครับมันคือปัจจัยของตัวเรา ปัจจัยภายนอกมีผลบ้างนะครับแต่ไม่เยอะ ตัวเราต่างหากล่ะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ด้วยกันทั้งสิ้นครับ นักขายที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับเขามีความเชื่ออย่างนี้ก่อนว่า ตัวเราเองคือคนที่รับผิดชอบ ต่อผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเอง 100% นะครับ เราคือคนที่รับผิดชอบผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเอง 100% ครับ ไม่โทษสิ่งต่างๆไม่โทษโปรโมชั่นไม่โทษราคาสินค้าไม่โทษนู่นโทษนี่นะครับสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับลองดูอย่างนี้ก็ได้ครับนะครับถามว่าเราทำธุรกิจนูสกินเนี่ยเราอยู่ในยานพาหนะเดียวกันจริงไหม ทุกคนเจอโควิดเหมือนกันไหมเจอถูกไหมครับเราใช้โปรโมชั่นเดียวกันไหมใช้ เราอยู่ภายใต้แผนการตลาดเดียวกันหรือเปล่าใช่ไม่ใช่ว่ามีใครว่าขายสินค้าตัวเดียวกันแล้วเขาได้เงินเยอะกว่าเราจริงไหมครับ นี่คือเงื่อนไขเดียวกันเนื้อกันทั้งเงื่อนไขเดียวกันเงื่อนไขเหมือนกันทั้งหมดนะครับคำถามก็คือว่าถ้ามีคนคนหนึ่ง สร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้ สร้างผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นได้ แล้วทำไมเราจะไม่เป็นคนคนนั้นครับ เนี่ยครับคนที่เป็น นักขายระดับโลกครับเขามีทัศนคติที่ เราคือคนที่รับผิดชอบ ต่อผลลัพธ์ในชีวิตของตัวเอง 100% นะครับเขาจะไม่โทษนู่นโทษนี่นะครับแล้วในหนังสือของคุณทีฮาร์ฟเอเคอร์เองนะครับผมเคยมาแบ่งปันแล้วนะครับ เขาบอกมี3คำนะครับ3อย่างที่วันนี้ถ้าเราหยุดทำสัก7วันต่อเนื่องชีวิตเราดีขึ้นแน่นอน 1. เลิกบ่นครับ 2. เลิกมีข้ออ้าง 3. เลิกโทษคนอื่น เนี่ยครับแค่3สิ่งนี้นะครับมันก็อยู่ในรวมกันอยู่ในนี้เลย no blame นะครับนักขายยอดเยี่ยมมีทัศนคติที่ ไม่บ่นครับ เราคือคนที่รับผิดชอบชีวิตของตัวเราเอง 100% นะครับอันนี้คือข้อแรกครับมาดูข้อที่2ครับนะครับนักขายที่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมนักขายระดับโลกเขาคิดว่าไงครับ ดูมอครับ เขาเป็นคนที่ทำมากกว่าคนทั่วไปมีคนที่เขาเป็นคนที่ทำมากกว่าคนอื่นครับ เป็นคนที่ทำมาตรฐานสูงกว่าคนทั่วไป ครับหลายๆคนเคยได้ยินคำนี้ครับจงทำให้เหนือความคาดหมายของลูกค้าแล้วเราจะประสบความสำเร็จมาก นะครับนักขายที่ยอดเยี่ยมเขามีทัศนคติแบบนั้นครับเขาทำ เหนือความคาดหมาย นะครับตรงนี้คืออะไรเราทำงานหนักกว่าคนอื่น เราทำมากกว่าคนอื่นใครทำงานประจำอยู่ครับเขาก็อาจจะมาเช้ากว่าคนอื่น กลับดึกกว่าคนอื่นถามว่าเหนื่อยขึ้นไหม คำตอบคือเหนื่อยขึ้นแน่นอนครับ แต่ประโยชน์ที่จะได้รับจากการที่เราทำงานมากกว่าคนอื่นทำหนักกว่าคนอื่น มันช่างหอมหวานแล้วก็สดใสมากๆนะครับ วันนี้เราลองตั้งเป้าสินูสกินเขาตั้งเป้ามาให้แล้วนะครับว่า เอ้ย ขั้นต่ำที่จะทำให้เราอยู่รอดได้คือ 2,000 คะแนนต่อเดือนถูกไหมครับ วันนี้เราลองทำให้มากกว่านั้นสิ ทำ 5,000 ดูไหมทำ 10,000 ดูไหมนะครับแล้วถ้าเราทำได้มันจะมีประโยชน์มากขึ้น ในระบบเรานะครับแนะนำว่าให้ทำ2 AO ต่อเดือน เราลองดูซิว่าเราสามารถทำ AO ได้เยอะกว่านั้นไหมต่อเดือนนะครับก็คือทำมากขึ้นทำมากกว่าคนอื่น นะครับ แล้วเขาบอกอย่างนี้ครับประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับจากการที่เราดูมอหรือว่าทำมากกว่าคนค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปเราจะได้อะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยครับเขาบอกมันมี5ประโยชน์อันที่1คนจะเห็นว่าเรามีทัศนคติเชิงบวกครับ เพราะเราเป็นคนสู้งาน ทำงานหนักไม่บ่นนะครับประโยชน์ข้อที่2คือ ประสบความสำเร็จมากกว่าแล้วก็เร็วกว่าคนอื่นแน่นอน นะครับประโยชน์ข้อที่3ที่เราจะได้รับจากการทำงานหนักกว่าคนอื่นครับ นิสัยขี้เกียจจะหายไปครับเราจะกลายเป็นคนที่ สู้งานหนักนะครับ ประโยชน์ข้อที่4ครับเป็นการขยายศักยภาพ ดึงศักยภาพตัวเองให้ดีขึ้น แล้วประโยชน์ข้อที่5ครับมันจะกลายเป็นนิสัย ทำอะไรก็สำเร็จได้ เห็นด้วยไหมครับถ้าเราเป็นคนสู้งาน ไม่บ่นนะครับทำงานหนักมากกว่าคนอื่น เราก็จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนอื่นอย่างแน่นอนนะครับและนี่คือทัศนคติข้อที่2นะครับของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับเขาจะไม่บ่นแล้วก็ ทำงานหนักกว่าคนอื่นนะครับ มาดูทัศนคติข้อที่3กันครับนะครับ นักขายระดับโลกเป็นนักแก้ปัญหาครับ solve ไม่ใช่นักสร้างปัญหา คนที่ประสบความสำเร็จนะครับในทุกๆวงการไม่เฉพาะนักขายนะเป็นนักแก้ปัญหา ไม่ใช่นักสร้างปัญหา นะครับ เขาบอกว่าอย่าเป็นคนที่มัวแต่คิดคำนี้นะครับ ทำไม่ได้เพราะอะไร เราไม่สำเร็จเพราะอะไร นี่คือคำถามที่ถามตัวเองเนี่ย ผิดจุด นะครับนี่คือการเขาเรียกว่าตั้งคำถามโดยการสร้างปัญหา พยายามหาข้ออ้างมาเป็นเหตุผลสนับสนุนว่าทำไมเราถึงไม่ประสบความสำเร็จครับ อย่าถามตัวเองว่าที่เราทำไม่ได้เพราะ ที่เราทำไม่ได้เพราะอย่าเอาเหตุผลนี้มาเป็น ตัวสนับสนุนเราให้เราล้มเหลวนะครับหลายคนอาจจะมีบอกเราทำไม่ได้เพราะเราแก่เกินไป เราทำไม่ได้เพราะเราอายุน้อยเกินไปเราทำไม่ได้เพราะเราไม่มีเงิน เราทำไม่ได้เพราะเรามีลูก นะครับคนที่ประสบความสำเร็จ เขาคิดต่างกันครับ เขาถามคำถามกับตัวเองด้วยแบบนี้ครับนะครับนักแก้ปัญหาหรือคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะถามตัวเองว่า แล้วเราจะต้องทำยังไงบ้างถึงจะประสบความสำเร็จได้ นี่ต่างหากครับเป็นคำถามที่ถูกต้องที่เราควรจะถามตัวเองนะครับไม่ใช่ถามตัวเองว่าที่เราไม่สำเร็จเพราะอะไร นั่นเป็นการหาคำตอบที่มาสนับสนุนความล้มเหลวในชีวิต แต่ทุกๆครั้งครับพยายามถามตัวเองว่า เราจะต้องทำอะไรบ้าง ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ เพียงตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเองครับตั้งคำถามที่ถูกต้องกับชีวิตเรา เราก็จะเป็นนักแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมแล้วนะครับเขาบอกว่าการถามคำถามที่ดีเนี่ย มันจะทำให้เราได้คำตอบที่ยอดเยี่ยมด้วย นะครับลองนะครับลองเอาไปใช้ดูเราจะต้องทำอะไรบ้าง ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ จริงๆธุรกิจ Nu Skin ง่ายมากๆนะครับ มีระบบให้อยู่แล้วมีวิธีการให้หมดอยู่แล้วมีผู้นำที่ประสบความสำเร็จที่เขาพร้อมจะบอกเขาพร้อมที่จะสอนเราอยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง นะครับจริงๆคำถามเนี่ยลองแค่ถาม upline นะครับลองถามคนที่ประสบความสำเร็จ เราต้องทำอะไรบ้างถึงจะประสบความสำเร็จ ไม่จำเป็นต้องถามตัวเองก็ได้ครับบางทีถามตัวเองก็อาจจะ หาคำตอบไม่ได้ด้วยถูกไหมครับ Nu Skin ง่ายกว่านั้นเยอะ เอาคำถามนี้ไปถาม upline ครับ ผมต้องทำอะไรบ้างผมถึงจะประสบความสำเร็จได้ เราต้องทำอะไรบ้างเราถึงจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ได้ และผมเชื่อมั่นว่า upline ทุกคนพร้อมที่จะบอก พร้อมที่จะให้คำแนะนำอยู่แล้วครับ คราวนี้อยู่ที่ตัวเราแล้วว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะทำตามนะครับพร้อมที่จะทำตามหรือเปล่า นะครับหลายๆคนคงเคยได้ยินคำนี้ไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียว เคยได้ยินใช่ไหมครับไม่เถียงไม่ถามทำตามอย่างเดียวฟังดูมันดูตลกนะ แต่ในธุรกิจนี้ครับถ้าเราปิดหูปิดตานะแค่ทำตามสิ่งที่ upline บอกสิ่งที่ upline แนะนำครับ ผมเชื่อมั่นมากว่าเราประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน แต่ผลที่เกิดขึ้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงคืออะไรส่วนใหญ่ไม่ได้ทำแค่นั้นเอง จริงไหมครับนะครับฉะนั้นจงเป็นนักแก้ปัญหาครับอย่าเป็นนักสร้างปัญหา นะครับ ทัศนคติข้อที่4นะครับทัศนคติข้อที่4นะครับ พูดให้น้อยลงนะครับ การเป็นนักขายยอดเยี่ยมเนี่ยจริงๆเขาจะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งนะ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นคนที่พูดเยอะครับ แต่เขารู้จักตั้งคำถามที่ถูกต้อง เราต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องกับการขายนะครับเขาบอกทัศนคติที่ถูกต้องต่อการขายเนี่ย คือการแก้ปัญหา การขายคือการแก้ปัญหานะครับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตคือเขาขายของได้เยอะถูกไหมครับ คือการขายของได้เยอะก็คือเข้าไปแก้ปัญหาให้คนได้เยอะ เข้าไปหาคนจำนวนได้มาก นะครับเข้าไปตอบโจทย์ความต้องการของคนได้เยอะ แล้วการที่จะเข้าถึงคนได้เยอะก็คือใช้ระบบใช้เครือข่ายนั่นเองครับซึ่งเราอยู่ในแพลตฟอร์มที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเราแค่ฝึกให้ตัวเองนะครับเป็นคนที่ ออกไปแก้ปัญหาคนได้เยอะการที่วันนี้เราจะรู้ปัญหาของคนเราต้องทำไงครับ ต้องเกิดจากการตั้งคำถาม ต้องเกิดจากการตั้งคำถามที่ดีนะครับ ตั้งคำถามที่ดีแล้วก็ฟัง ฟังแล้วเราก็เสนอทางออกเสนอทางแก้ปัญหาให้เขา เราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นคนที่พูดเยอะพูดเก่งครับแต่เราแค่รู้จักตั้งคำถาม ยกตัวอย่างนี้ครับถ้าสมมติวันนี้ Nu Skin เนี่ยขายอยู่2อย่างครับ Nu Skin ขายอยู่2อย่างคือขายสินค้า กับขายธุรกิจถูกไหมครับ ขายธุรกิจวันนี้เราจะออกไปขายธุรกิจ เราก็ต้องมีคำถามชี้นำต่างๆเพื่อการถามเพื่อเป็นการเปิดใจเพื่อเป็นการเรารู้จะได้รู้ความต้องการของเขา แล้วเราพอรู้ความต้องการของเขาเนี่ยเราจะได้นำเสนอสิ่งที่เขาต้องการได้ ยกตัวอย่างคำถามครับนะครับที่เราสอนกันในโรบิวแล้ว อย่างเช่นนะครับถ้าเราถาม คิดว่าการมีรายได้เพิ่มสำคัญไหม สำคัญยังไง ถ้ามีรายได้เพิ่มจะเอาไปทำอะไร อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับการ์ด12ใบก็คือเริ่มต้นด้วยคำถามถูกไหมครับ เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนเข้ามาทำธุรกิจนี้ 12 ข้อนี้ถ้าสิ่งที่เลือกได้3ข้อคุณอยากได้ข้อไหนมากที่สุด เนี่ย ทุกอย่างเป็นคำถามหมดนะครับ พอเราถามเราจะได้คำตอบ และไม่ได้คำตอบ และเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เราก็จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดแก้ปัญหาได้ถูกต้องด้วยและนี่ก็คือการขายครับนะครับนี่ในขายในรูปแบบธุรกิจถูกไหมครับ แล้วถ้าขายในรูปแบบของสินค้าล่ะ ผมเชื่อว่าหลายคนคงออกไปทำเคสยกตัวอย่างนี้ให้เห็นภาพง่าย TR90 ครับ คำถามที่เรามักจะต้องใช้ ไม่ใช่มักครับต้องใช้เสมอนะต้องถามเขาเลยว่า ทำไมถึงอยากลดน้ำหนัก ทำไมถึงอยากลดน้ำหนักครับนะครับนี่คือคำถามที่ถูกจุดและตรงจุด และเราถ้าได้คำตอบที่ถูกต้อง เราก็ได้ให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับเขาได้ นะครับ การขายที่ดีคือพูดให้น้อยลงครับตั้งคำถามที่ดีให้เยอะที่สุด และเราตั้งใจฟัง ฟังแล้วเก็บคำตอบของเขาของผู้มุ่งหวังของลูกค้าของเรานะครับเอามาใช้ในการนำเสนอเอามาใช้ในการปิดการขายเขาได้ นะครับยกตัวอย่างนี้ครับอย่างเช่นนะอย่างเช่น บอกว่า เปิดการ์ดปั๊บเนี่ยเขาบอกอยากตอบแทนพ่อแม่อยากเก็บไว้ให้ลูกเนี้ย เราเอาคำตอบของเขาตรงเนี้ยนะครับ มาปิดการขายหรือเรียกว่ามาขยี้ได้ตอนปิดการขาย นะครับ แล้วคำถามอันหนึ่งที่มันเป็นการขายฝันร้ายเข้ามาอยู่แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยให้คุณได้ไหม แล้วเราบอกให้ไม่ได้ เอาตรงเนี้ยมาขยี้ได้ตอนปิดการขายครับอย่างที่บอกพอเราตั้งคำถามที่ถูกต้องเราเก็บข้อมูลตั้งใจฟังนะเราจะเอามาปิดการขายได้ดีขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบนี้สมมติเขาบอกว่าอยากให้พ่อแม่สบายขึ้นตอนนี้พ่อแม่ยังลำบากอยู่เลยอ่ะ แล้วสิ่งที่ทำอยู่อ่ะ ให้รายได้ตามที่เราต้องการไม่ได้แน่นอน ก็เอาตรงนี้มาถามครับ เฮ้ยแล้วลุยด้วยกันสิไม่ต้องกังวลลุยด้วยกัน เราช่วยเต็มที่ระบบดี บอกถ้าไม่ตัดสินใจทำธุรกิจตอนนี้กลับไปทำงานเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิมรายได้ก็ไม่เพิ่ม พ่อแม่ก็ไม่ได้สบายขึ้นอย่างที่ต้องการจริงไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นเลยนะครับ รู้จักตั้งคำถามที่ถูกต้องตั้งใจฟังเก็บข้อมูลแล้วเอาคำตอบของผู้มุ่งหวังเราเหล่านั้นแหละมาปิดการขายเขาอีกทีครับ และเมื่อเราตอบคำถามได้อย่างตรงจุดนะครับแก้ปัญหาได้ตรงความต้องการ นั่นคือการขายได้แล้วนะครับ แล้วการขายที่ประสบความสำเร็จก็คือช่วยให้คนได้สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด เปรียบเทียบกันในธุรกิจนูสกินครับนะครับการที่วันนี้เราเข้ามาทุกคนอยากจะเป็น leader จริงไหมครับ การเป็น leader คือเราต้องมี BR ในองค์กรเยอะๆ การที่เรามี BR ในองค์กรเยอะก็คือเราได้ช่วยเหลือคน ให้เขาสร้างรายได้เพื่อจะได้ตอบโจทย์ความต้องการในชีวิตเขาได้มากขึ้น นั่นนะครับคือรูปแบบของ การขายถูกต้องคือการแก้ปัญหา การออกไปช่วยเหลือคนได้จำนวนเยอะที่สุดนะครับ ลองพูดให้น้อยลง พูดในที่นี้คือการพูดนำเสนอนะครับ แต่ลองตั้งคำถามให้ดีขึ้น และตั้งใจฟัง และเอาสิ่งที่เขาตอบนั้นนะ มานำเสนอแล้วก็ปิดการขายเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับทัศนคติข้อที่5นะครับ Learn more เรียนรู้เพิ่มเติมครับ พัฒนาตัวเองไม่หยุด เขาบอกสิ่งมีชีวิตนะครับ ในโลกนี้เมื่อไหร่ที่หยุดโตคือรอมันตาย คนเราคำว่าหยุดโตของเรานะครับ คือการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ถ้าวันนี้เราหยุดพัฒนาตัวเองเมื่อไหร่นะ เราจะเหมือนเราหยุดอยู่กับที่ แล้วคนอื่นเนี่ยเขาพัฒนาตัวเองต่อเนื่องครับ เหมือนเขาเดินไปข้างหน้า แต่เราหยุดอยู่กับที่ เราก็ช้ากว่าเขาแล้ว เราก็ล้าหลังกว่าเขาแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องพัฒนามีอะไรบ้างล่ะ เพื่อพัฒนาทักษะการขายที่ดีครับ อันที่หนึ่งเลยคือตัวเราเองนี่แหละ เคยได้ยินคำนี้ครับ people buy you first คนซื้อของจากเราเพราะเรานะครับ จริงๆอาจจะไม่ได้สำคัญว่าเป็นสินค้าหรือบริการ สินค้าบริการโอเคมันอาจจะต้องตรงกับความต้องการของเขาด้วย แต่เขาซื้อเพราะเรานะครับ จำไว้เลยว่าเขาซื้อสินค้าเนี่ยเขาซื้อเพราะเรานะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญ หน้าที่ของเราคือพัฒนาตัวเอง ให้มีบุคลิกภาพ การแต่งกาย เสื้อผ้าหน้าผม มีผลทุกอย่างนะครับ โดยเฉพาะถ้าคนที่ไม่รู้จักกันเนี่ย first impression สำคัญมาก แต่งตัวให้ถูกกาลเทศะนะครับ นี่คือพัฒนาตัวเองในเรื่องของการ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนลุคนะครับ แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้าง ความรู้ ความสามารถนะครับ ถามว่าวันนี้ถ้าเราอยากทำธุรกิจ Nu Skin ให้สำเร็จ เราต้อง recruit ให้เก่งถูกไหมครับ เราก็ต้องพัฒนาตัวเอง ฝึก recruit ให้เป็น แล้ววันนี้เรา recruit ได้หรือยัง เราพูด recruit เป็นหรือยัง อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วธุรกิจนี้ง่ายมากครับ มีระบบ มีขั้นตอนสอนทุกอย่างอยู่แล้ว หน้าที่ของเราคือแค่ฝึกทำซ้ำนะครับ เรียนรู้ทำให้มันเกิดผลลัพธ์ให้ได้นะครับ คลิปสอนการพูดแผนมีอยู่แล้วนะครับ คลิปการสอนการเปิดการ์ดมีอยู่แล้ว คลิปสอนพูดตุ่มน้ำมีอยู่แล้ว มีทุกอย่างครับนะครับ สิ่งสำคัญคือเรา เรียนรู้ ฝึกฝนและพัฒนาตัวเองให้เราทำได้แล้วหรือยัง นะครับ อยากจะปิด TR90 ได้ วันนี้เราเรียนรู้ พัฒนาทักษะการใช้เครื่อง Inner Scan ได้หรือยัง เราเรียนรู้วิธีการพูดนำเสนอ TR90 ได้แล้วหรือยัง นะครับ เราฝึกในการปิดการขาย ได้หรือยัง นะครับ อยากมี AO เยอะๆ วันนี้เราใช้สแกนเนอร์เป็นไหม เราชวนคนเข้ามาที่ศูนย์ เราพูดแนะนำสินค้า เราปิดการขาย แนะนำอาหารเสริมได้แล้วหรือยังนะครับ สิ่งนี้ต่างหากล่ะคือสิ่งสำคัญครับ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ ล้วนแล้วแต่ พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับคำถามอันนึงนะครับที่สำคัญมากๆลองถามตัวเองดูนะครับทุกคนลองเอาคำถามนี้ไปใช้ดู ฉันจะทำอะไร ฉันทำอะไรได้ดีแล้วบ้างนะครับฉันทำอะไรได้ดีแล้วบ้างเป็นการถามตัวเองว่าวันนี้คิดว่าเราทำอะไรได้ดีแล้วนะครับแล้วมีอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญมาก และฉันจะทำอะไรให้มันดีขึ้น ฉันจะทำอะไรให้มันแตกต่างนะครับนี่คือคำถามที่ถูกต้องในการถามตัวเอง เพื่อที่เราจะพัฒนาตัวเอง ได้อย่างต่อเนื่องไม่รู้จบ ไปตลอดชีวิตนี้นะครับโอเคผมทวนสรุปให้ครั้งนี้เลยครับทัศนคติของนักขายที่ยอดเยี่ยมระดับโลกอันที่1ครับไม่บ่น ไม่อ้างไม่กล่าวโทษนะครับข้อ2ทำงานมากกว่าคนอื่น ทำมากกว่าความคาดหวังของลูกค้านะครับ3เป็นนักแก้ปัญหาครับไม่ใช่นักสร้างปัญหา4พูดให้น้อยลงครับตั้งคำถามให้มากขึ้น ฟังแล้วก็เอาสิ่งที่เขาตอบมา ไปนำเสนอและปิดการขายเขานะครับ5เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับและนี่คือ5ทัศนคติที่สำคัญนะครับที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ครับโอเคอัปเดตกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในเย็นวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ไม่มีอีเวนต์อะไรนะครับในเย็นวันพรุ่งนี้มี BB ของทีมงานเรานะครับก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาส่งพลังนะครับเป็น team player เข้ามาในระบบในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นกัน นะครับโอเคและนี่คือสิ่งที่อยากจะแบ่งปันในเช้าวันนี้นะครับเชื่อว่าเป็นประโยชน์แน่นอนลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับเปลี่ยนโลกภายในของเราก่อนนะครับทัศนคติ คือโลกภายใน เมื่อเปลี่ยนโลกภายใน โลกภายนอกและผลลัพธ์เราจะเปลี่ยนนะครับและชีวิตเราจะประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอย่างวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอเป็นวันที่ประสบความสำเร็จของทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ